สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมาพาว่าใช้ มัลติมิเตอร์นะครับดิจิตอลตัวนี้นะครับ มาวัด กระแสนะครับแอมหรือแอมนะครับตัวนี้นะ รุ่นนี้นะ DT9205A นะตัวนี้ ก็จะมาวัด กระแส เวลาชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับก็ ตัวนี้ เราก็จะปรับในย่านนี้นะครับ ตัวนี้มัน5แอมป์ นี่ตั้งไว้แค่ เส้นสีแดงเนี่ย มันอยู่ที่นี้ครับ20แอมป์ เนี่ยแล้วส่วนสายไฟนี้นะครับเราก็จะมา หนีบที่ เส้นสีแดงนี่ครับของมัลติมิเตอร์นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง ก็จะมาขั้วลบนะครับ ค่าแอมป์ที่วิ่งอยู่นะ ก็อยู่ที่ 4.2 แอมป์นะครับ นี่ฮะกำลังชาร์จอยู่นะครับ อันนี้ก็จะ เวลาใช้หลอดไฟ ด้วยนะครับดูที่ว่ามันจะ กินกระแสเท่าไหร่นะครับ เนี่ย แอมป์ที่ ใช้ไปก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็น5แอมป์ขึ้นไปแล้ว เนี่ยถ้าชาร์จปกตินะครับ ใช้กับแบตเตอรี่ปกติครับ วิธีต่อก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็กินกระแสอยู่ที่ชาร์จแบตเตอรี่นี้ก็อยู่ประมาณ4แอมป์นะครับ